ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟรีนสโรชานะคะ จาก GAPtheseries ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะเบคยำชานะคะจาก GAPtheseries ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เฮงอัศรินครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน Idol Exchange อีกแล้ว วันนี้มากันครบด้วย
เย้
อ่า
เป็นครั้งแรกที่เรามาเนิ่นนาน เพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นฟรีนป่วย แล้วก็น้องก็เพิ่ง
น้องก็ป่วยใช่ค่ะ
ใช่ ก็ตื่นเต้นน้อยยังตื่นเต้นแล้วก็ ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นมากๆ
ใช่มากๆครอบครัวใหญ่ขึ้นมาก
อบอุ่นค่ะ
อ่ะวันนี้มาในธีมคริสต์มาสแต่ละคนมีแบบความทรงจำอะไรในวันคริสต์มาสบ้าง
ๆอ่า โหเป็นวันที่เบครักแบบรักมากๆทุกปีเพราะว่าตั้งแต่เด็กอะแบบจะเป็น celebrate คริสต์มาสกับครอบครัวทุกปีเลยมันจะมีความแบบตกแต่งคริสต์มาส tree ทำขนมกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วพี่ฟีล่ะ
พี่ฟรีนก็จริงๆก็เป็นวันที่เราชอบเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมัน homey อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จำได้ว่าตอนเด็กๆก็มีการเอาถุงเท้าไปแขวนใต้เตียงเหมือนกัน
เออ
โอ
อ่าฮะ
ใช่
้ย
น่ารักเนาะแล้ว
เราได้ของขวัญไหมไม่
ได้
จริงเหรอ
ได้แล้วก็
แม่เธอไปซ่อน
ใช่แล้วก็เข้าใจสุดสุดหัวใจเลยว่าอ๋อซันตาคลอสมาหาแต่ความเป็นจริงก็คือคุณแม่เอามาให้ใช่
เออ
แล้วพี่เฮงล่ะ
โอ้ชอบมากครับชอบเทศกาลนี้มาก แล้วเฮงเชื่อว่าทุกคนแหละไม่ใช่แค่เฮงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบมีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความรักแล้วก็อากาศเย็นด้วยที่สำคัญ
ใช่
อ่า
อ่ะ
ใช่
งั้นให้ทั้งสามคนอวยพรแฟนๆในเทศกาลคริสต์มาสหน่อย
ครับ
อ่ะลองก่อนไหม
เบคก่อนหรือเปล่า
ไปก่อนน้องไปก่อน
Merry Christmas นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ขอให้เป็นคริสต์มาสที่สดใส แล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะคะ
อ่า
ใช่ Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนได้ celebrate แล้วก็อบอุ่นในวันคริสต์มาสนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขเยอะๆนะคะ แล้วก็ยิ้มเยอะๆค่ะ
พี่เฮงล่ะ
ครับผม Merry Christmas นะครับทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับวันหยุดสิ้นปีนี้นะครับ
ใช
ขอให้ enjoy ครับ
่
มาพูดถึง feedback หน่อย EP 3เมื่อวานนี้ผ่านไปแล้ว
เอา feedback แบบไหนครับ มันจะมีหลายแบบให้ทางด้านนู้นพูดก่อนดีกว่าอ่ะ
ดี ดีมากเลย เราณตอนที่เราถ่ายเราก็รู้สึกว่า มันสนุกมากๆแล้วอ่ะพอออกมามันก็
อ่าฮะ
ยิ่งทำให้สนุกเข้าไปอีกแล้ว
พอตัดพอใส่ซาวพออะไรใดๆมัน
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าคนดูน่าจะสนุกไปกับเรา ใช่ แล้วก็รักไปกับตัวละครค่ะ
น้องล่าเป็นยังไงบ้าง
สนุกดูทั้งตอนช่องสามแล้วก็ใน YouTube
ใช่ดูสองเวอร์เลย
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเออตอนถ่ายสนุกจริงแล้วก็แต่พอในนั้นน่ะตลกมาก
อ่า พี่เฮงล่ะ
เฮ้อสำหรั
บ้านโดนเผาหรือยัง
บ EP ล่าสุด EP 3 ที่ผ่านพ้นไปเมื่อคืนนี้ ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวนอกจากขอโทษครับ ขอโทษครับ
คุณโดนเผาบ้านหรือยังรอบนี้
เขาเป็นหนอนไง
หนอนบอล
บ้านผมยังไม่ทันสร้างเลยครับ มันก็ไม่เหลือแล้วครับ ถ้าใครข้องใจมีปัญหาอะไรเจอกันที่
อ๋อ
Idol Factory นะครับ
<laughs> เอามาพูดถึงสองสาวดีกว่า
ค่ะ
องศาเดือดองศาเดือดในสระว่ายน้
อ่า
ยังมันมีให้เดือดกว่านี้อีก
เออเดือดกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
จริงปะเนี่ย
อันนี้เรียกว่าเดือดเหรอ <laughs> เมื่อกี้
อันนี้ไม่เดือด basically สุดๆใช่
อันนี้เรียกว่า warm warm อุ่นๆ
มันมีให้เดือด
อันนี้เรียกว่าเล่นน้ำเฉย
มันมีให้ เล่นน้ำเอออยู่ดีๆตกน้ำเฉยๆ แล้วก็พากันขึ้น
อย่างนี้เรียกได้ว่าคุณสามเริ่มเปิดใจให้น้องม่อนแล้วหรือเปล่า
แค่นั้น เขามีใจ เขามีใจตั้งแต่ EP แรกๆเราหรือเปล่าก็
ๆจากรอยยิ้มจากรอยยิ้ม
เออ
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าคุณสามเขาก็จะเริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้น สีชมพูในตัวเขาจะเยอะขึ้นแล้ว ก็ต้องรอติดตามว่า EP ต่อๆไปจะเป็นยังไง ใช่
แล้วน้องม่อนเราเป็นยังไงบ้างแบบ
อ๋อน้องมันชีวิตติ่ง complete แล้ว ก็คือมีความสุขได้
<laughs>
ว่าไงแฟนคลับ
เข้าไปแบบ เอ้ย
แต่ขนาดติดคอมพิวน้องม่อนหลับได้นะ
อืม
น้องม่อนหลับได้แบบว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เขาหลับจริงหรือเปล่า
ชงนมแล้วไง
<laughs> เค้กแล้ว
เค้งเค้ง
ใช่ก็ม่อนก็จะมีความเข้าไปในชีวิตคุณสามเยอะขึ้นแล้วตอนนี้แล้วก็ต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างหลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะได้ไปเจอเพื่อนคุณสามแล้ว
เดี๋ยว EP หน้าเราจะได้ไปเจอเพื่อนคุณสาวแต่ว่าคุณเกิดจะสร้างเรื่องอีกหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้อ
<laughs>
คือจริงๆผมก็หนักใจนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนเหมือนกัน แต่ว่าตัวละครแหละ เราอยากด้วยความที่มันต้องทำให้เรื่องเรามีสีสัน ผมดูแก้ตัวปะ ผมดูแก้ตัวแหละแต่
ไม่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 
แต่ว่าก็
ว่าเอางี้ดีกว่าถ้าถามว่าเกิดรู้สึกยังไงอ่ะผมให้ดูการกระทำของสามดีกว่า
เออ
เวลาสามทำกับเกิดกับสามทำกับม่อนอ่ะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าเกิดรู้สึกยังไงครับนั่นแหละครับ
เขา ก็คุณสามเขาเป็นคนชัดเจนไง นึกออกไหมอย่าลุ่มล่ามนึกออกไหม
ไม่ ต้องย้ำไม่ต้องย้ำอันนี้ฟีนเฮงไงโอเค
อ๋อ
โอเคโอเค
น้องงงแล้วนะตอนนี้
เออ
อันนี้ฟรีเพลงแล้ว
โอเคโอเคขอโทษขอโทษ
ครับ
งั้นให้ทั้งสามคนฝากซีรีส์หน่อย EP 4
อ่า
ก็ใครยังไม่ได้ดูก็ต้องไปดูย้อนหลังนะ
ใช
อ่าใช่ค่ะก็
่
EP 4อันนี้ก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นทั้งในส่วนของสามอนแล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆก็จะเริ่มมีบทบาทเยอะขึ้นนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็หลงรักไปกับพวกเราหลงรักไปกับตัวละครนะคะทุกวันเสาร์5ทุ่มนะคะทางช่อง3กด33นะคะใช่แล้วก็เราจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดู uncut กันนะคะที่ YouTube Channel Idol Factory นะคะ
งั้นเรามาถามเรื่องอัปเดตอาการป่วยของน้องหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบเหนื่อยๆอ่ะมันเหมือนอาจจะหายใจ
ใช่ใช่ปกติ
ยังยากหน่อยตอนนั้นพี่ฟรีนเป็นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ายังไงคือเราหายแล้วแต่ทำไมยัง
ใช่ ใช่ฟินอะบอกน้องว่าแบบ
เออ
หลังเป็นโควิดอะมันจะเหนื่อยมากๆแบบอยู่ดีๆแบบทำอะไรนิดนึงก็เหนื่อยอะไรเงี้ยซึ่งน้องอะกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ฟินก็เลยบอกว่าใช่แรกๆมันจะแบบ ทำเดินนิดนึงก็เหนื่อยแล้วอะใช่มัน
ประมาณนี้แหละ
มันแบบต้องอยากนั่งอยากพักอยาก
เหมือนแบบ ต้องให้ร่างกาย recover ตัวเองนิดนึงก่อนใช่
แล้วเหนื่อยที่สุดตอนใกล้พี่ฟีนหรือเปล่าแบบใจเต้นแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะเขาใจเต้นแรงไม่ใช่หรอเอ๊ะ
คุณสามค่ะ
เหนื่อยที่สุดคือผมครับเหนื่อยที่สุดคือผมตอนเนี้ยผมเหนื่อยมาก
แล้วคุณลาใจเต้นแรงหรือเปล่าตอนเนี้ย
เออ
เออ
ช็อตไหม
เป็นยังไง
เอานี่แต่เดี๋ยวพี่จะมาทวงสัญญาให้ไงแบบว่าร้านแล้วพี่ฟรีนต้องพาไปซูชิหรือเปล่า
ใช
ใช่พาไปอยู่แล้วน้องเพิ่งออกโรงพยาบาลไงยังไม่มีวันว่างเลยเนี่ยออกมาปุ๊บก็ทำงานเลยนะเนี่ย
่ ตอนแรกก็จะไป ก่อนที่ป่วย
อ่า
ใช
ก็ป่ว่ยทันทีเออ
ป่วยเลย
อุ้ยพี่แอบกระซิบได้แบบพี่ได้ยินมาเหมือนแบบว่าพี่ฟรีนเขาเตรียมแบบว่าร้านไปเซอร์ไพรส์ให้น้องด้วย
ฮะ
พูดทำไม
เออ
อะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็เซอร์ไพรส์ไงเป็นเซอร์ไพรส์
เรา เป็นเซอร์ไพรส์เราต้องเตรียมไปถล่มหรือเปล่าพี่ฟรีนต้องเตรียมเป็นเจ้ามือนะ
เนี่ย หนูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
เออ อ่าอ่าอ่างั้นพูด
ไก่ทอดผมอ่ะไก่ทอดผมอ่ะ
เออพี่พิมใช่ไก่ทอดก็จะมาแล้วใช
ใช่ไหม พูดไว้เหมือนกันใช่ไหม โอเค่
เดี๋ยวโอนเงินให้
อ่าได้ได้ได้
เออต้องซื้อเองนะคะเป็นเพื่อนต้องซื้อเอง
แล้วก็ซื้อเองนะ
ก็ได้
ไม่ใช่เบกกี้ก็เหนื่อยหน่อยเนาะ
อ๋อ
อ่า อ่าเดี๋ยวถามเบกกี้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
จะวันเกิดแล้ว
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อตื่นเต้นทุกปีของวันเกิดจะเป็นวันที่เบครู้สึกว่าจะรอแล้วก็จะตื่นเต้นที่สุดเราจะรอว่าเออวันนี้เราจะเจออะไรบ้างเออมีใครจะมาแฮปเราไหมอะไรคือมันจะแบบเป็นความแบบตื่นเต้นของทุกปีอ่ะ
เออ
อ่า
แล้วก็
นี่จะ20 ขวบแล้ว
คือตั้งแต่ต้นเกือบ mid ของ November ก็พูดทุกวันแหละอ๋ออีก3 อาทิตย์จะวันเกิดหนูแล้วอีก2 อาทิตย์จะวันเกิดหนูแล้ว
เอออันนี้คือพูดของใครหรือเปล่า
ไม่พูดแค่แบบตื่นเต้น
อ่า
ขนาดฟรีนยืนขั้นอยู่อ่ะผมยังรู้เลยว่าแบบน้องน่าจะอยากได้ของขวัญหรืออะไรสักอย่างปะ หรืออะไรปะ
อ่าประมาณนั้นมั้ง
อ๋อเหรอ
พี่ฟรีเตรียมหรือยัง
เรียบร้อย
เอ้ย ตอนนี้ต้องรอลุ้นเลยหรือเปล่า
น่าจะเป็นสิ่งที่ เราใส่ใจเขาที่สุดใช่ก็ต้อง รอดูว่าคืออะไร แต่รับรองว่าได้ใช้แน่นอน
เออ อุ๊ยของขวัญแทนใจหรือเปล่าพี่ฟรีน
ก็นิดนึง
เออ
นิดนึงนิดนึงค่ะ
อ่าเรารู้แล้วพี่ฟรีนต้องเตรียมแล้วพี่ๆคนอื่นๆในไอดอลแฟกล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับเบคเป็นน้องรักอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ
ชงนมชงนม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวอาจจะเป็น
เขายกให้คุณเป็นหมามีเขานะ
อ่า baby ดูแลเหมือนลูกจริงเหมือนจริง
อ่า อ่าสุดท้ายแล้วอ่ะให้ทั้งสามคนได้ฝากความคิดถึงถึงแฟนๆหน่อย
อ่า
อ่า
แล้วก็ฝากไอจีของทั้งสามคนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็
แย่งกันอีกแล้ว
ใช่สำหรับใครที่ไม่ได้มางานวันนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะพวกเราก็ส่งกำลังใจแล้วก็อยู่ข้างๆเสมอนะคะ Love you นะคะ
ใครที่ไม่มาก็คิดถึงมากนะคะไว้เดี๋ย่วมีโอกาสมาเจอกันนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ไว้มาเจอกันนะครับคิดถึงทุกคนนะครับ
ฝาก IG ฝาก IG ของฟรีนนะคะก็srchafreen ค่ะ
Underscore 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 อะไรอย่างอะ
B E C สี่ตัวค่ะ แล้วก็ A แล้วก็ underscore สามตัวค่ะ
ครับของผม hengpnp ครับ มา follow กันได้ครับ
โอ้ยอยากตั้งง่ายๆแบบนี้บ้างอะ
ไม่มี underscore 3 ตัว
ได้
4 ตัว
หลัดหลัดหลัด
ได้ค่ะ